ไฟต่ำละผมมันไฟต่ำชอบอายุต่ำต่ำก็มาสาวสูงวัย สวัสดีครับผม วาซ่าน เฮ้ย โอ้ยกลัวมันนะเนี่ย โอ้ยกลัวว่ะ
ในทุกคืนที่เงียบงันฉันคิดถึงวันเก่าของเรา เธอจากไปนานแล้ว แต่ความรักยังคงอยู่ตรงนี้ And I'm still holding
สวัสดีครับผมวันนี้เป็นโกโกวาโกซีมิสเมอร์ดา
I can't let go of the past.
รอสักครู่นะคะ
Couldn't it last? ความทรงจำที่ไม่เคยลบเลือน มันฝังอยู่ในหัวใจของฉัน แม้เธอจะไม่กลับมา แต่ฉันยังรอเธอทุกเวลา ในทุกวันที่ผ่านไปเธอคงไม่รู้ว่าฉันยังคิดถึง
ขอไปเอาน้ำก่อนนะ
เจ็บปวดที่เธอให้มา มันยังคงฝังใจลึกในใจฉัน And I'm still holding on even though you're gone. I can't let go of the past. Why couldn't it last? ความทรงจำที่ไม่เคยลบเลือน มันฝังอยู่ในหัวใจของฉัน แม้เธอจะไม่กลับมา แต่ฉันยังรอเธอทุกเวลา Try to move on, but it's too hard. Every step I take, I fall apart. You left me broken, lost in time, but in my heart, you're still mine. Can't erase you from These scars of love are hard to find. แม้เวลาจะผ่านไปแต่ความรักยังคงอยู่ในใจฉัน เธอคือเรื่องราวที่ฉัน
ไฟต่ำละผมมันไฟต่ำ
ยามลบไปเท่าไร ความทรงจำที่ไม่เคยลบเลือน
สวัสดีค่ะ มา แรงใหญ่ปะ โอ้ยไม่เอาคนเดียวเอาเป็นทีมสิ อร่อยอ่ะ มาค่ะทุกคน เป็นโกโกวาโกซีพีสมิดานะคะ โกโกวาเวอร์อ่ะ สวัสดีค่ะ หวานว่ะยอก
สู้สมรภูมิเอา
ไม่ชอบผัดเนี่ย
สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีค่ะ ลงไหนวะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา ได้ปืนแล้ว
อุ้ยคนน่ะ เจ๊คนเต็มเลยว่ะ อุ้ยคนเต็มเลยอ่ะ ว้าย อีดอก มันอยู่ข้างนอกอ่ะ ไอ้เหี้ย ตายหมดเลยอีดอก อีเหี้ยอะไรเนี่ย เอามาเอามา สวัสดีค่ะ มึงโกโกวาเวอร์ มาดูดิมีคนใส่ชุดเป็นโกโกวามา โกโกวาโกซีเพียสุมิ เฮ้ยโดนแบนไปไหนอีดอก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
โอ้ยทะเลทราย เสยังไงล่ะ ลงสิจ้าลงที่ไหนเอ่ย สวัสดีคนดูด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ นี่คนเล่นในมือถือนะมันจะได้เลิศ
ไปตรงนั้น
อุ้ยกระตุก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 แล้วมึงมันลงมาตรงนี้วะอีดอก อุ้ย
ได้ปืนแล้ว
บ้านก็มีให้ลงอีเหี้ย โอ้ยกระตุกอ่ะ เอ้าใครล้ม เอออีดอกไปตรงไหนก็ไม่รู้ล้มก็เรื่องของมึงนะ เออไม่ใช่ว่ากูล้มอีกนะ โอ๊ย เฮีย มึงกูใต้วอไม่ทันน่ะ โกสีพีนะสมิดา สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอาจจะเล่นไม่เก่งนะเพิ่งหัดเล่นนะ โกโกวาโกสีพีนะสมิดา ขอบคุณค่ะ ที่ชุบนะเลิศเลยล่ะ โอ้ยกระตุก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ทำไรค่ะ อีดอก เดี๋ยวเราจะเก็บเหรียญชุบเธอนะเพื่อน ไม่เอาไม่ชอบอีเนี้ย ตู้มันอยู่ไหนวะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เดี๋ยวกูไปเก็บเหรียญก่อน เกิดมาอีดอกเกิดมาก็ช่วยกูยิงบ้าง เหี้ย
กำลังยึดคลังแสง
เฮ้ยมีคนปะ โอ้ยคน เฮ้ยโดนแข็ง เฮ้ยแข็ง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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย เหี้ย ชุบกูเลยไอ้สัตว์
ไปตรงนั้น
มันมาคนเดียวนั้นน่ะ
ไปตรงนั้น
เออดาวค่ะ มึงเข้าไปอีกมึงก็ตายอีกนะเห็นไหม อะไรอ่ะ มีอะไรกันปะ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อน เกิดอะไรขึ้น ว้ายสวัสดีทุกคนเลยนะคะ คือกูตายแล้วเวอร์ กูตายแล้วเวอร์นะคะ ตอนนี้คือกูตายแล้วกูไม่สามารถเล่นได้แล้วนะคะ มาจากไหนอ่ะงง อะไรคือมีเรื่องอะไรกันวะ อะไร เดี๋ยวกูเข้าไปอ่านทีหลังแล้วกันเนาะ ในกลุ่มอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เกิดแล้วเหรอ อุ้ยเกิดเหรอเกิดเมื่อไหร่วะ เฮ้ยเกิดเมื่อไหร่วะ เฮ้ยกูไม่รู้ว่าเกิดเมื่อไหร่นี่ตอนนี้ เออเลิศอ่ะโกโกวาโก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 วาเลิศเลิศเลยล่ะ มึงกูว่ากูตายแน่เลย นั่น เพื่อน อุ้ยเพื่อนจะมาดาวอะไรจ้า เพื่อนจะมาดาวอะไรเอ่ย อีนี้ก็ส่งมาอยู่ได้อีดอก อย่าเพิ่งได้ป้าเดี๋ยวกูเข้าไปอ่าน เรื่องอะไรกันอีกล่ะในกลุ่มเวอร์เมามอยเวอร์ ในกลุ่มเมามอยอะไรกันอีกงง เมื่อคืนเมามากค่ะทุกคน เขาไปอันนี้มา ไปเลยนะไปดื่มไป drink มา ไปเที่ยวงานมาเจ ไปเที่ยวงานมานะเจนะ ไม่ต้องให้กูชุบหรอกค่ะกูไม่ชุบหรอกนะอีดอก
ฉันมีสิ่งนี้
ชุบก็ชุบไปอีอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อุ๊ย
ขอไอซ์วอลหน่อย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ว้าย เหี้ย ชุบกูเลยอีอ่ะ กูไม่เคยยิงได้เลยอ่ะ คืออะไรเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
โอ๊ย หรืออีโกโกวาเบิร์มนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้ปะ ตาย
ช่วยด้วย
ถ้าโลกขึ้นแล้วตายไม่มีทางรอดอีดอก โลกไม่ช่วยอะไรเลย ว้ายทำไมมีคนฆ่า อะไรมันจะดีเลยนะ เอาตายแล้วเหรอ โอ้ยเล่นไม่อันนี้เลยเอา40ดีกว่า เออ โกโกวาโกซีพีโนสมดน ควาย มาดิ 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 โอ๊ย มาดิ มาดิ อีดอก โอ๊ย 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 ติดวง มือ ติดวงอีดอก ติดวงอีเหี้ย ติดวง โดดไม่ขึ้น อีเหี้ย ติดวงเวอร์ ติดวงเวอร์อีดอก